เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันบุญนิยม ร่วมกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย และพรรคสัมมาธิปไตย ทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม กสิกรรมไร้สารพิษ เศรษฐกิจพอเพียง ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บวรราชธานีอโศก ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อุทยานบุญนิยม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม กิจกรรมในวันนี้มีการแจกน้ำสมุนไพรปรับสมดุลเย็น สาธิตการดูแลสุขภาพ ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม การกัวซา ขูดพิษขูดลม การกดจุดลมปราณ และแบ่งปันองค์ความรู้ การทำกสิกรรมไร้สารพิษ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากจิตอาสาและเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษ ในการดูแลสุขภาพตนเอง ด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรม จนหายป่วยและมีสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจเป็นสุข ได้อย่างประโยชน์สูงประหยัดสุดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ